วันนี้ค่ะ ลูกน้องเนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้องบริหารให้ดี บางทีเราก็แบบมัวแต่มานั่งสังเกตว่ามันเป็นคนยังไง ไอ้นี่เป็นคนแบบไหนอย่างเงี้ยอาจจะเสียเวลาและอาจจะไม่จริงก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยพฤติกรรมกับ สิ่งที่คิดอยู่ข้างในมันสวนทางกันก็มีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำให้คุณดูโหงวเฮ้งลูกน้องกัน แล้วก็สั่งงานลูกน้องแบบไหนแล้วจะได้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีลูกน้องแบบหน้ายาวๆอ่ะยาวแบบอาจารย์ก็ได้นะคะหรือยาวแบบณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ายาวๆหน่อยนะ พวกนี้จะเป็นลูกน้องแบบธาตุไม้ เป็นพวกที่มีไอเดียบรรเจิดความคิดสร้างสรรค์ดีอย่างเงี้ยดังนั้นค่ะถ้าคุณอยากจะทำงานกับลูกน้องแบบนี้และให้ได้งานผลงานที่ดีคุณต้องค่อนข้างให้อิสระกับเขา ให้อิสระในการคิดในการแสดงไอเดียในการแสดงความ การนำเสนอผลงานแล้วคุณคอยเป็นโค้ชเป็นไกด์อยู่ข้างๆว่าไอ้สิ่งไอเดียที่เขาคิดมาเนี่ยเออมันควรจะเพิ่มตรงไหนมันควรจะตัดลดตรงไหนลงไปและที่สำคัญคุณต้องให้เวลาเพราะว่าสิ่งที่คนธาตุไม้คิดมักจะเป็นไอเดียใหม่ที่มันไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต้องให้ความเข้าใจกับเขาเยอะๆดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปใช้วิธีการกดดันเข้มงวดกับคนประเภทนี้คนธาตุไม้เนี่ยมันจะทำให้ไอเดียเขาคิดไม่ค่อยออกแล้วเขาก็จะกดดันแล้วเขาจะทำงานได้ช้านะและดีไม่ดีเผลอๆจะไม่ยอมแสดงไอเดียความคิดเห็นอะไรอีกเลยนะเพราะฉะนั้นค่ะก็ลูกน้องก็เหมือนลูกนะคะ <laughs> เราก็ต้องเอาใจนิดนึงอ่ะปล่อยให้เขาแสดงไอเดียความคิดเห็นหลากหลายไอเดียได้ไม่มีปัญหายิ่งเยอะเขายิ่งชอบเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาไกด์มาโค้ชว่าเออเราเลือกอันนี้นะให้เขาไปทำต่ออ่าให้เขาไปศึกษาต่อให้ไปทำกับเพื่อนร่วมมือกันอย่างเงี้ยก็จะทำให้สามารถจูงใจนะคะแล้วก็ทำให้โน้มน้าวให้เขาสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพศักยภาพที่เขามีอยู่เนี่ยมันจะฉายแสงออกมาได้แล้วคุณจะได้ผลงานที่ไม่เหมือนใครเพราะยังไม่เคยมีใครทำนั่นเองค่ะ